ก็สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Creatures of Sonaria นะครับ วันนี้นะครับวันพุธที่สองนะครับ มีอัปเดตเกี่ยวกับวัน April Fool Day นะครับ เป็นอัปเดตเกี่ยวกับตัวใหม่เนาะ เป็นเจ้าตัว Malupiscis นะครับ เป็นสัตว์กินเนื้อ tier สามนะครับ ประเภทบิน ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมนะครับ ฝากเพื่อนๆกด Like กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงนะครับ ก็จะเป็นยังไงเราก็ไปชมกันเลย ก็สำหรับลักษณะของเจ้า Malupiscis นะครับ มีลำตัวที่อวบอ้วนและสั้นนะครับโดยมีสีเปลี่ยนจากสีฟ้าอ่อนเป็นลาเวนเดอร์ หัวโค้งมนมีขากรรไกรที่เต็มไปด้วยฟัน แหลมคมที่มีลิ้นเป็นสันอยู่ข้างใน มีหนวดหลายหนวดนะครับเหมือนปลาดุก และครีบเล็กๆ ที่ติดกับหน้าผากและขาทั้งสี่ ขาสั้น มีกรงเล็บ และขาหน้านะครับ มีครีบ หางมีครีบหยักหลายอันที่เคลื่อนลงมาจากด้านหลังไปยังส่วนที่ไกลที่สุด และหางของเขานะครับก็จะเป็นหางปลาเนาะ คล้ายๆกับปลาหางนกยูงเลยนะครับ ในส่วนของ passive นะครับ ก็จะมี Bite cooldown นะครับ หนึ่งจุดสอง block bleed สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ block necro poison นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ block poison เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เลือดของเราเนี่ยจะเป็นสีนีออนนะครับ แล้วก็มี skill Breathe นะครับ เป็น skill พ่นลมหายใจออกมาเป็นพิษนะครับ เป็น acid เนาะ แล้วก็เวลาเราวิ่งเนี่ยก็จะเป็นท่าช้านะครับ แล้วก็มี Climber นะครับทำให้เราปีนได้นะครับ ทำให้เราปีนได้หรือเกาะกำแพงได้นะครับ แล้วก็มี skill เจ้า Swimmer ด้วยนะครับ ซึ่งจะบวก stamina regen บวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็บวก stamina ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มวิ่งเร็วเนี่ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ walk speed นะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เราจะมี Corrosion Attack ด้วยนะครับ สองจุดห้า แล้วก็ damage เราเนี่ยจะอยู่ที่ สามร้อย นะครับ ต่อการกัด แล้วเขาอยู่ในหมวดของประเภท sky ด้วยนะเพื่อนๆ เหมือนแบบ เออ บินได้อะไรแบบนี้ เฮ้ย เราบินได้จริง ดูดิเพื่อน <laughs> เฮ้ย คืออยู่ในน้ำก็ได้ บินก็ได้หรอ อ๋อ แต่ถ้าสมมติว่าเราบินนะ เราจะเสีย stamina นะเพื่อนๆ อ่า เสีย stamina เราก็จะมี moisture อยู่ด้วย ถ้า moisture เจอหมดน่าจะเลือดลดนะเพื่อนๆ แล้วเขาก็มี skill หายตัวมาด้วย เฮ้ย ตัวนี้เจ๋งว่ะ อุ๊ย อะไรอ่ะ อุ๊ย แต่ถ้าหายตัวเลือดเรา ไอ้นี่หรอ เหมือนถ้าเราหายตัวเลือด เลือดเราจะลดนะ อันนี้เป็นท่านั่ง <laughs> อันนี้ อันนี้คือท่านั่งนะเพื่อนๆ เจ๋ง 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 นี่เจ๋ง ขอท่านอนหน่อย ท่านอนปกติ โอเค ไป เรา เหมือนว่าจะมีอยู่ตรงเกาะหนึ่ง เหมือนว่าจะมีเกาะหนึ่งที่อัปเดตเข้ามา น่าจะเป็นเกาะ Central Rock Face อะไรสักอย่างนะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราลองกดดูใน map น่าจะอันนี้นะ เป็นอีเวนต์ใหม่ที่เขาเพิ่มเข้ามาเนาะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่า ดูดิ ท่าวิ่งโคตรน่ารักอะ แล้วบินได้ด้วยอะ โคตรเจ๋งอะ เฮ้ย อย่าบอกไต่กำแพงได้ด้วยอะ เฮ้ย มันจะอเนกประสงค์ไปหรือเปล่าอะตัวนี้ <laughs> มาดูท่าบินเขาดิ ดื้อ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 โอ้ย โอ้ย กระตุก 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 ท่าบินเขาแบบดื้อมากอะ ปุกปิกอะ เขาทำอะไรกันเนี่ย เราลงน้ำก่อนดีกว่า ผมว่าถ้าเราไปอีเวนต์ตอนนี้เราจะตายไหม ไม่น่านะ เนี่ย แต่เขากัดกันอยู่เลยอะตอนเนี้ย ไม่น่าไปเลย เขาน่าจะ กำลังเห่อกับ อีเวนต์ใหม่อยู่ตอนนี้ แต่เราบินได้นะ นี่แหละ Central Rock Face ใช่ ตรงนี้แหละ เอ๊ะ quest มันอยู่ตรงนู้นหรือเปล่า โห ตรงนั้นคือศพเยอะมากๆเลยอะถ้าผมไปจะตายไหมอะ <laughs> เหมือนจะตายอะถ้าไปอะ ไม่มีเซิร์ฟ private ซะด้วยสิ เสียยี่สิบห้า อ๋อ แลเชง โอ๊ย ผมจะตาย เหมือนจะเป็นตู้สุ่มปะ ผมว่าเราไปหาเซิร์ฟน้อยๆกดดีกว่าไหม คือแบบแถวนี้คนมันเยอะมากเลยอะไหนดูดีว่าเขามีกี่ร่าง มีสามร่างเหรอ มันเหมือนไอ้นี่เลยอะเหมือนปลากัดอะ ที่เป็น เขาเรียกอะไรนะ อ๋อ เหมือนปลากัดผสมตุ๊กแก <laughs> ไอ้ตุ๊กแกที่มันหน้ายิ้มๆอะเดี๋ยวผมแปลรูปให้ดู ใช่เลยอะคือมันใช่ ที่เขาบอกว่ามันชอบยิ้มหวานๆเนี่ย <laughs> เฮ้ยแต่สีผมว่าเขาเขาทำมาสวยนะ แบบ ผมชอบสีแนวๆเนี้ย สีพาสเทลอะสวยมากเลยอุ้ยตอนนี้เรา อัพร่างแล้วอุ้ยทำไมไอ้นี่เขาสวยจัง skin เขาสวยจัง โคตรเท่อะแบบ มีหิมะติด อยู่ข้างๆอะ ตอนนี้ผมกลายเป็นร่างสองละ ร่างอัปเกรด ไหนขอดูหน่อยดิ โคตรเท่ดูดิ วิตัวมันเท่อยู่นะ พูดถึงอะแล้วมันบินไวมาก ดูดิแวะกินอาหารหน่อย แล้วเป็นสัตว์กินเนื้อด้วยนะ ซึ่งแบบโหอัพร่างง่ายเลย ผมอยากลองไปกดปุ่มอะว่ามันจะได้อะไร คือมันจะได้ไอ้นี่หรือเปล่า ได้สุ่มหรือเปล่า ยังไม่ได้ มันบอกว่า คันโย cooldown อยู่ ผมว่าเราต้องไปเซิร์ฟที่คนน้อยๆ ถึงจะแบบว่า กดได้ ไม่ก็แบบเป็นเซิร์ฟ private เรามาฟังเสียงร้องเขาก่อนดีกว่า ว่าเป็นยังไงเนาะ ไป เอาเสียงร้องแบบ คุยธรรมดา แล้วก็เสียงพิมพ์ อย่า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่า <laughs> ตลกอ่ะ เฮ้ย อันนี้ตลก อันนี้ตลกจริง <laughs> มันแบบมันหยะหยะ แล้วเราไปก็เสียงขู่ <laughs> อันนี้ขู่จริงไหมเนี่ย มันมันน่ารักไปปะ ก็ก็พอรับได้ตัวมันน่ารักอ่ะมันก็ต้องเสียงน่ารักอ่ะ <laughs> ตลกอ่ะ เฮ้ยไง ห้าวิ สี่วิ สาม สอง หนึ่ง ปึ๊บ กดแล้วได้อะไรอ่ะ
Yeah, so I'm pretty aggressive right now.
ฮะ
Uh, so yeah, aggression.
ฮะ What What
Yeah, so I'm pretty aggressive right now. Uh, so yeah.
What Creature Sound
Hello everyone, I am a
ฮะแค่เนี้ย <laughs>
Yep.
โห คือกดก็คือจะมีเสียง เสียงเป็นเสียงแบบว่า creature ออกมา <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ตลกอะ แล้วเราก็นึกว่า เออ กดแล้วมันจะสุ่ม ตัวละคร creature ออกมาให้อะไรอย่างงี้ สรุปไม่ใช่ <laughs> เป็นเสียงเฉยๆ <laughs> โอ้ หัวจะปวด April Fool Day นะเพื่อนๆ แหม ฮาสุดๆ ตัวนี้ค่อนข้างโตไวเนาะ เพราะว่าเขาเป็นแค่ tier สามเนาะ อ๋อ คือถ้าเรากดคำรามก็คือมันก็จะพูด โอเค ผมเข้าใจละ นี่ไง นี่ไง เนี่ยผมกำลังพูดอยู่ตอนนี้ <laughs> พี่ look at me นี่เดี๋ยวผมกดให้ดู ผมไปหาที่แบบสงบสุขแบบว่าไอ้นี่ก่อน คือแบบว่า คือมันไม่ได้ออกมาจากหินนะเพื่อนๆ มันออกมาจากตัวเรา เดี๋ยวผมกดให้ดู
Yep. Hello everyone, I am a creature that's broadcasting. Please look at me.
<laughs> ก็คือกด มันก็จะกลายเป็นเสียง creature
Hello, I'm a creature. I really like you. I am being friendly to you right now. Yeah, so I'm pretty aggressive right now. Uh, so, yeah. Aggression.
ไปเราไปใช้ชีวิตดีกว่า รู้สึกไอ้ตัวนี้มันจะกัดไม่เลิก เขาเป็นอะไรไม่รู้ คือมันเป็นตัวที่บินไวมากๆ แล้วก็ อุ๊ย ผมได้ Stamina Regen แจ๋วดิ ขอกินก่อนนะ ตอนนี้หิวละ อุ้ย แล้วพอแบบว่ามี skill พ่น แล้วก็มี skill grab ด้วย skill นี้ผมโคตรชอบ เขาจะมาโฉบเราอีกแล้ว ดูดิ คือผมเล่นคลิปไหน มีคลิปไหนที่ผมไม่โดนล่าบ้างวะ <laughs> มีคลิปไหนที่ผมไม่โดนล่าบ้าง ถามจริงเหอะ นี่ไง ลงเลย เก่งจริงก็ลงมา เป็นนกอยู่ได้แค่บนบกแค่นั้นแหละ เอ้ยไม่ใช่ดิ เป็นนกอยู่ได้แค่บนอากาศแค่นั้นแหละ ไอ้ไหนลองพ่นไอ้นี่ดิ อุ้ย โคตรเท่อะ โอ้แต่หมดเร็วอยู่นะ คือ เวลาเขาพ่นหมดเร็วมากเลยอะ แต่ stamina เขาเหลือๆเลยอะตัวเนี้ย โดด โดดสูงด้วย นี่อย่างเงี้ย โดดสูง โดดสูง <laughs> เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ทำไมตาเขาเป็นเป็นแบบ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ทำไมตามันมึนๆนะ <laughs> คือตามันมึนๆด้วยอ่ะ คืออะไรอ่ะ <laughs> อ๋อเวลาเวลากดเดินเฉยๆตาเขาจะแบบว่าหมุนๆนะเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าสมมติเรากด วิ่งอ่ะก็คือจะกลายเป็นโหมดจริงจังอะไรแบบนี้ เฮ้ยแต่พอร่างสามเฮ้ยมีคนตก อืมกัดเลยอุ้ยกัดร้อยหนึ่ง ได้อยู่นะ ได้อยู่นะกัดร้อยหนึ่ง เออหมุนไปหมุนไปหมุนไป หมุนไป ตาย <laughs> อืมอร่อยหุ้ยมีปลาว่ะเพื่อนๆไหนลองแอบดิ มันไม่ใช่แอบนี่ มันเป็น skill Hunter Cross อุ้ย อืม แป๊บนึงนะผมขอ หลบหนีกัน ผมไม่ได้อ่านเลยเมื่อกี้มันเพิ่มอะไร นี่เหรอ ไม่ใช่อันนี้อยู่ในน้ำหรือเปล่าไอปลาตัวนั้นเขาจะนี่ผมไม่ได้เลยอืม บินได้หรือเปล่าอ๋อใช่ บินได้นะจ๊ะ เดี๋ยวขอผมผมขอทำความเข้าใจกับ skill นี้ก่อนอ๋อก็คือถ้าสมมติเราอยู่ในน้ำอะ stamina regen เราจะ บวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะแล้วก็ stamina บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็วิ่งบวก speed เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ walk speed อีก เจ็ดสิบห้า โอ้โหคืออยู่ในน้ำคือแบบ ดูดิ คือดีจัดโอเค skill เรา cooldown เสร็จละ เราจะลองกดกันฮึบนี่ไง อุ้ยเพิ่ม damage ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ อุ้ย ก็คือ double damage ไปอีกเท่าหนึ่งเท่าตัวสมมุติเราตีร้อยสามสิบใช่ปะเราก็จะตีเป็น สองร้อยหกสิบเลยนะเพื่อนๆโอ้แต่ cooldown ร้อยวิเลยนะ โอ้แต่อยู่ได้ประมาณสิบวิก็เจ๋งอยู่นะ ก็โอเค แล้วคือเราบินในน้ำเหรอเมื่อกี้มันเลยแบบ ไวมากเลยไหนปลาเมื่อกี้อยู่ไหน อยากลองกับปลาหน่อยอ่ะ tier สามอ่ะเฮ้ยไอตัวบินบินน่าสนใจปะคือแบบ ตัวจิ๋วเยอะมากอะตรงเนี้ยหาเหยื่อแถวนี้เอาไหม <laughs> ผมว่าน่าจะได้อยู่นะโอ้ยตัวใหญ่โดนกัดจะตายแล้วอะอ๋อคืออยู่ไม่ถาวรอยู่แค่แป๊บเดียว
Hello, I'm a creature.
คือไม่ได้อยู่ตลอดนะเพื่อนๆถ้ากดแล้วอะ เสียยี่สิบห้าเห็ด ก็คืออยู่ได้แค่แป๊บเดียวเนาะมีอะไรอีกไหมไม่มีแล้ว โอเคสรุปก็คืออยู่ได้แค่แป๊บเดียวอ๋อเขามีร่อนเหมือนกันนะ ใช่ไหมแต่ stamina มันจะไม่รีใช่ไหม อันนี้คือผมอยู่ในโหมดร่อนนะ อ๋อโอเค โอ้ยตอนนี้ผมกลายร่างแล้ว ใส่กลางดีครับแล้วก็อันนี้แบบว่าบิน ก็คือจะเสีย stamina อันนี้ร่อน โอเค เข้าใจง่ายดี มีแบบว่าตัวจิ๋วๆให้เราแบบ เขมือบปะตัวตรงนี้คือศพเต็มไปหมดเลยอะไอตัวนี้บินโคตรไวอะตอนนี้ผมก็อยู่หนึ่งร้อยแปดละ โอเคถือว่า ไอ้นี้อยู่นะ นี่คือตัวอะไรอะ เหมือนตัวในโปเกมอนเลยที่มันมีหัวเป็นเอ้ย เขาสะบัดหางใส่เรา ที่มันมีหัวเป็นดอกไม้อะตัวในโปเกมอนอะเฮ้ยตัวอะไรอะ น่าสนใจอะ ตาย <laughs> กัดทีเดียวตายเลยขอโชคดีๆผมอยากรู้ว่าผมจะกัดตัวใหญ่เท่าไหร่ ร้อยห้าสิบแปด ได้อยู่นะร้อยห้าสิบแปด กัดเรื่อยๆเขาตีไม่โดนหรอก <laughs> แล้วผมกด skill สองอะ สามร้อยอะโอ้โห สิบวิอะ กัดดิ คืออะไรเขานอนทำไม เฮ้ยผมจะตาย <laughs> จะตายเองกัดเขาจะตายเอง อุ้ยพี่เขาแรงมากเลยนะ คือเลือดผมเท่าไหร่อะ เลือดผมพันสองเองอะ น้อยมากนะ ถ้าต้องสู้กับแบบตัวพวก tier tier เดียวกันได้อยู่ ถ้าแบบว่าไปสู้พวกตัวใหญ่ตัวโดนตีสักพันหนึ่งนี่ผมจะเดี้ยงตาย <laughs> ยังไม่ค่อยได้ล่าเลยอะโหตัวอะไรวะน่ะ มันใหญ่ไปปะอ๋อไอตัวนี้ <laughs> ยังมีคนเล่นอีกเหรอ ตัวเนี้ย คือแบบมันทำอะไรไม่ค่อยจะได้อะ อันนี้โชว์เท่นะ ผมอยากได้ยินเสียงเวลา ไอตัวนี้กดจัง อืมผมกดใหม่ กดไม่ได้มาคูลดาว ไอตัวนี้กัดเขาไม่เลิกอะดูดิ อืมกัดเขาไม่เลิกหรอ อืมอุ้ยผมกัดเขาสองร้อยเลยนะ โคตรเจ๋งอะ ถือว่ากัดเฮ้ยอะไรอะแฮมเบอร์เกอร์ เฮ้ย กินแล้วเพิ่มอะไรอะ โกทาวโลห้าสิบ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะไอ้นก อยากได้นกอะไอ้นกอะ อุ้ย มันหนีได้มันหนีได้ พวกนกจิ๋ว ลบเวลาโตลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลดความหิวลบสามสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้คือเวลาแบบว่าอุ้ยมีพิซซ่าด้วยเหรอ ขอดูพิซซ่าหน่อยดิ อ้าวไม่เห็นกินได้เลยเฮ้ยอันนี้แฮมเบอร์เกอร์จิ๋ว กินดิ ถือว่าอีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์ที่ ใครที่แบบว่าอยากแบบ ให้ตัวโตไวๆอะไรแบบนี้นี่ ตอบโจทย์เลย ดีมากนะเพื่อนๆมาดูท่าคุกโคนเขา น่ารักจัด <laughs> มีป่ะมีท่าเดียว อ๋อมีท่าเดียวแฮะ <laughs> เนี่ย <laughs> ตัวโคตรตลกเลยตัวเนี้ย <laughs> อยากได้ว่ะผมอยากได้ว่ะ เดี๋ยวต้องไปหาซื้อไว้บ้างแล้วผมว่าตัวนี้เจ๋ง ตัวมันน่ารัก กวนตีนด้วย <laughs> เออสีเรามันก็เหมือนในตัวนี้เลยเนาะ เหมือนมี่เลยอะ <laughs> เออ <laughs> หาจัด เอออะ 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 โคตรหาเลยเขียวเขียวฟ้าม่วงเหรอ เฮ้ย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  อะไรอะอะไร คืออะไรครับ คืออะไรครับ กัดแรงนะโบลกัดแรงนะโบล กัดแรงนะโบล อยากได้หรอ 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 ผมกัดแรงนะโบล เออเอาดิเอาดิ กัดแรงนะครับ กัดแรงนะครับผมว่าไอ้ตัวนั้นมันวอนอยู่นะมันต้องเอาสักตั้งว่ะเฮ้ยแต่เดี๋ยวผมบอกเราเดินช้านะ เราบินดีกว่าถ้าใจนี่นะ อุ้ยผม จะตาย
Hello, I'm a creature. I really like you. I am being friendly to you right now.
เกือบตาย บินหนี ไป ด้วยความไว <laughs> แต่เขาเลือดน้อยนะเวลา เวลาเราจะตีเขาเราต้องแบบ safe safe หน่อยเนาะ ถ้าโดนตีครั้งหนึ่งนี่ เราอาจจะตายได้นะเพื่อนๆคือแบบแทบจะ one hit ได้เลยอะเหมือนตัวนั้นมันจะแบบว่า ดูดเพื่อที่จะฮิวเลือดตัวเองได้ด้วยนะผมไม่รู้ว่าจะล่าเขาไหวไหมลองดูลองดูลองดูมาดิ มาดิ ผมว่าเขาน่าจะ ไม่เซียนมาก เฮ้ยบินไวอยู่นะแบบ
Hello, I am a creature. I really like you. I am being friendly to you right now.
เฮ้ยมาดิเออ โอ้โดนตีโอ้ โดนตีจ้าเราไปพักก่อน นอนเลยดีเลือดไวอยู่แล้ว
Hello, I am a
ตัวมันทำอะไรได้แบบว่าเวลาเวลาเขาดูดอะ น่าจะหิวนะเหมือนในตัว ไอ้เนี่ยมาละจ้าวาเดนหรอ มาได้เลยจ้า วิผมเข้าใกล้เขาไปโดนตี
Hello. I really like you. I am being friendly to you right now.
ฮิวก่อน ฝนกดด้วย โอกาสดีอยู่ เราฮิวให้เต็มแล้วเราก็เดี๋ยวเราไปโฉบเขาต่ออ๋อผมไม่นี่นี่ น้ำหมด ผมว่าแล้วทำไมเรื่องผมลดเร็ว เราเข้ากลับไปที่น้ำก่อนโอ้อย่างนี้ผมก็ตามเขายากเลยดิไม่เป็นไรเขาเราเขาก็ต้องหาที่หลบเหมือนกันเพราะว่า ข้างบนฝนกดมันตกพอดีแล้วตอนนี้ผมหิวน้ำด้วยเดี๋ยวไปกินน้ำก่อน ลืมดูเลย มัวแต่เพลินกับอะไรก็ไม่รู้ <laughs> โอ้ยผมเพิ่งเห็นว่ามีปลาอยู่แถวนี้ โอ้ดีเขาไม่เห็นเรา เขาออกพอดี ไปต่อ รู้ว่าตัวนั้นตายดียังเฮ้ยยังนี่เขาอยู่นั่นเดี๋ยวรี stamina ก่อนเดี๋ยวบินไปเขาจุ่มฝนพิษเหรอเฮ้ยเขาจุ่มฝนพิษว่ะเพื่อนๆโอ้โหใจเขาได้จัดเอ้า ออกเหรอ โอ้เขาออกจบเลยเพื่อนๆเฮ้ยไม่ออกนี่ เขาออกเข้าใหม่เหรอโอ้โห เฮ้ยผมจะตาย ติดบลีดหนึ่ง ไม่นะอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย ขอฮิวก่อนขอฮิวก่อน อ๋อตาย เรียบร้อย เขาตีแรงอ่ะ เราไปอีกสักตั้งไหมผมว่าเราไปอีกสักตั้งดีกว่าวะ ตัวมันเล่นสนุกอ่ะจริงขออีกสักตั้งขออีกสักตั้งตัวนี้ตัวนี้เล่นสนุกจริงเวลาบินโฉบอ่ะโคตรสนุกตัวนี้เฮ้ยเขาอยู่นี่ ผมเห็นละ สี่ร้อยไง กับสี่ร้อยไง มาดิ สี่ร้อยไง กลับไม่โดนนะดิ เหมือนตัวเขาจะฮิวไวอะ ต้องไปศึกษาตัวนี้หน่อยละ โอ้ยโดนตีอีกแล้ว จุ่มเลย นอนผมว่าไม่น่าสู้เขาไหวว่ะ <laughs> เขาแบบตัวมันถึกอะ ดูดิดูดูดูเขาว่ายน้ำถ้ามีคนช่วยน่าจะไหวอยู่คือตัวเขาเหมือนตัวเราเลยเหรอที่แบบว่า ลงน้ำได้ด้วยบินได้ด้วยอะไรเงี้ยเหรอ เหมือนกันเลยอะ แต่แค่ว่าตัวใหญ่มาก น่าจะเป็น tier สัก tier สี่ tier ห้าป่ะเมื่อกี้เหมือนจะมีมี่แบบว่าช่วยเราอยู่นะแต่แบบเขาทำ damage ไม่ได้ไม่ได้เยอะไง อืม อืม อืมอืม อืมมาดีอืม อืม อืมโดนหลายดอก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  โดนหลายดอกเอาลนลนลน ตัวเขาว่ายในน้ำได้จริงด้วย อืมอืมอื มอืม เขาวาร์ปหนี immune นอนเลยหนีเลือดเดี๋ยวไปต่อ อืมรีเสร็จแล้วไปต่อเลยจะไปไหนล่ะจ๊ะ อืมไปไหนล่ะจ๊ะ เนี่ยเขาดูดหิวเลือดแน่เลย มันกระโดดไงเนี่ยทำไมมันกระโดดไม่ค่อยขึ้นเลยอืมอืมอุ้ยเขาตีละหกร้อยเลยเหรอ นี่ไงยืนเฉยๆก็งี้ไง ยืนเฉยๆไง ยืนเฉยๆไง นี่ไง เออตกน้ำไง น้ำก็จุ่มน้ำก็จุ่มดิ โอ้โห นอน วิ่งอันนั้นแน่ กลู เดี๋ยวผมไปหาที่ยาก่อนดีกว่า นอนรอเขาหิวใหญ่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโฉบ โฉบ โฉบ โฉบโฉบ โอ้โห เอามันเพื่อน โฉบไง โฉบ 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 ไปฮิวกัน ให้คนอื่นเขาจัดการไปไม่รู้ว่าเลือดเท่าไหร่แต่ผมว่าจะเลือดเยอะอยู่อะเฮ้ยโอ้โหตายครับโทษที เข้ามาดิ ก็มาดิ ตัวใหญ่ระวังติดรูนะจ๊ะ เฮ้ยไปเร็ว นอนเลย เขาข้ามมาไม่ได้ก็นอนดิ <laughs> เฮ้ยข้ามมาได้ไม่นะ โอ้โห โอ้โห เฮ้ยเขาเข้าได้เหรอวะ เข้าได้เฉย หนีก่อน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  ว้ายมาเตไม่ได้หมด หาที่แอบหาที่แอบหาที่แอบ นอน <laughs> ไปไหนแหละตัวนั้นอยู่โน่นเหรอ เตรียมพร้อมโดดเลยอืม เอ้ยนั่นไง อืมอยู่ข้างบนเหรอ ทำอะไรจ๊ะ ขอกัดทีดิขอกัดทีดิ ขอกัดทีดิ กัดทีดิ กัดทีดิ คุ้มไหมเนี่ยเขาตีหกร้อยเราตีเราตีเขาร้อยกว่าเนี่ย อืม <laughs> หนีดิ เออเอาดิเอาดิเอาดิ โอ้โห เอามันเพื่อน เออเอามันเอามัน นี่โฉบโฉบ ไม่นะ เพื่อนเราตาย อืมโฉบเลย โฉบเลย <laughs> โฉบเลย จัดเลย เขาไม่ตายสักทีวะมันไป <laughs> เขาดูดฮิวเลือดเรื่อยๆ ขอฮิวเลือดตัวเองก่อนนะ เดี๋ยวไปช่วยนะ ต้องเอาตัวแบบว่า tier เดียวกันมาสู้นะ ผมว่าตัวนี้ ไม่เผื่อตัว tier เดียวกันอาจจะสู้ยากด้วย เพราะเขาแบบฮิวได้แล้วตีแรงนะ เขาทำอะไรเขานั่งเฉยๆเหรอ อืมอ๋อเรียกเรียกเหรอ อืมพ่นเลยพ่นเลย ว้าว <laughs> บิน บินแล้วก็กัด อืม เฮ้ย ไก่ล่างเหรอ ไก่ล่างเหรอ เอางงงง เอางง กัดเลย ไม่โดน อืม ไม่โดน โห ผมโดนเขากัด ลงเลย จุ่ม นอน อุ้ย ผมกลายร่างพอดี ตอนนี้ผมเป็น Elder ละ แล้วก็ไม่ได้ buff อะไรเพิ่ม ก็ผมขอเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะสำหรับตัวนี้นะครับผมว่า เป็นตัวที่เล่นสนุกตัวหนึ่งเลยนะครับ แบบว่าโห skill เขานี่พร้อมมากๆเลยนะครับ ที่จะแบบล่า creature นะครับ ไม่ว่าจะเป็น skill grab หรือว่าแบบเป็น skill เพิ่ม damage ของเขาเนี่ย โอ้โห ตีแรงมากๆเลยนะ สี่ร้อย เนี่ยสำหรับ tier สามนะครับ แล้วก็ skill มี skill ระยะไกลด้วยที่แบบว่าเออพ่นไฟใส่เนาะก็เป็นตัวที่สนุกดี แล้วก็แถมปั่นด้วย คือแบบเสียร้อยอย่างฮาเออ อย่างฮาบอกเลย <laughs> ก็สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนเนาะ บ๊ายบาย